ซื้อสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดขุนแผนมรกต 4 ล้านบาท การันตีผลตอบแทนรวม 57,200 บาท ถูกรางวัลแบบ 100% รางวัลไหนบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันกับสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดขุนแผนมรกตฝาก 2,000 บาทลุ้นรางวัล 40 ล้านบาทในทุกๆเดือนตลอดนะครับ 24 งวดด้วยกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ 1 แบบจัดเต็ม 40 ล้านบาทในทุกๆเดือนเลยนะครับ ฝากครบ 2 ปีรับดอกเบี้ยหน่วยละ 19 บาท หรือ 0.475% ต่อปี เปิดรับฝากตั้งแต่ 17 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป หรือจนกว่าธนาคารจะปิดการรับฝากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดขุนแผนมรกต ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคล ส่วนราชการมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย การรับฝากหน่วยละ 2,000 บาท ฝากผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile และเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป อายุการรับฝาก 2 ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับจากวันที่ฝาก ดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 2 ปี จะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 19 บาท คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.475% ต่อปี ธกส.จะโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ที่ฝากไม่ครบ 3 เดือน ธนาคารจะมีการคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลากออมทรัพย์ 40 บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ 1,960 บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่รับอัตราดอกเบี้ย เพราะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนกำหนดนะครับ จำนวนเงินรางวัลนะครับต่อครั้งประกอบไปด้วย เงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดถึง 105,670 รางวัล เป็นมูลค่ารวม 72,250,000 บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่ 1 แบบเสี่ยงหมวด 1 รางวัล 40 ล้านบาท รางวัลที่ 1 ต่างหมวด 4 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท รางวัลที่ 2 หมุน 3 ครั้ง 15 รางวัล รางวัลละ 50,000 บาท รางวัลที่ 3 หมุน 10 ครั้ง 50 รางวัล รางวัลละ 30,000 บาท ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดขุนแผนมรกต 4 ล้านบาทจะได้รับ 2,000 หน่วย 2,000 หน่วยนั้นนะครับ การันตีถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว หมุน 2 ครั้งนะครับ โดยจะถูกจำนวน 4 หมายเลขด้วยกันนะครับ 200 คูณ 4 ก็ 800 บาท 800 บาทคูณ 24 ก็ 19,200 บาท ครบกำหนดจะได้ดอกเบี้ยหน่วยละ 19 บาท 19 บาทคูณ 2,000 หน่วยก็เท่ากับ 38,000 บาท ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละนะครับ 2,019 บาทคูณ 2,000 หน่วยก็เท่ากับ 4,38,000 บาท รางวัล 19,200 บาท บวกกับ 4,38,000 บาท บวกกับ 19,200 บาท 200 บาทเป็น 4,57,200 บาท เอาเฉพาะผลตอบแทนนะครับ ดอกเบี้ย 38,000 บาท รางวัล 19,200 บาท บวกกันเป็น 57,200 บาท นี่คือที่มาของผลตอบแทนแบบ 100% นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากตัวธนาคารธกส.มาในที่ด้วยนะครับ ใครอยากที่จะ ลุ้นกันว่า ถ้าจาก 2 ล้านเป็น 4 ล้านเป็น 5 เป็น 6 ล้านเป็น 8 ล้านเนี่ยจะถูกรางวัลเท่าไหร่ เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันจะมากันในทุกอาทิตย์แน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ